สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราทั้ง 3 คนค่ะ ก็จะมาส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าค่ะ วันนี้ก็มีพิธีกรรับเชิญพิเศษ 2 คนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะ
Anavin จันหอมครับ
น้อง Anavin จันหอมอยู่ปไหนคะ
4 ครับ
ป .4 นะคะ วันนี้น้อง Anavin มากับใครคะลูก
น้องครับ
น้องสาวเนาะน้องสาวชื่ออะไรนะคะ
เด็กหญิงมิสซาจันหอมค่ะ
น้องมินทิตาอยู่ปไหนละคะ
ป.2 ค่ะ
วันนี้จะมาช่วยคุณแม่ทำอะไรนะคะ
รีวิวบ้านลูกค้าค่ะ
รีวิวบ้านลูกค้าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็สร้างอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ 1 ห้องรับแขกค่ะ อันนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหลังนะคะ ก็อยู่ที่ 158 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่ามีห้องแบบไหนกันบ้างค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หลังคาค่ะ ก็เป็นหลังคาสีเทาพยับหมอกนะคะ ตัวบ้านค่ะก็จะเป็นสีเทาอ่อนตัดด้วยสีเทาเข้มค่ะมาในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบันไดหน้าบ้านค่ะ อันนี้บันไดหน้าบ้านของหลังนี้นะคะ ก็จะมี 5 ขั้นด้วยกันนะคะ สเต็ปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้ระเบียงหน้าบ้านของเราก็จะอยู่ที่1.80 เมตรคูณ8 เมตรค่ะ ตัวนี้ค่ะพอเดินเข้ามาห้องแรกนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาดความกว้างคูณยาวอยู่ที่4คูณ8 เมตรนะคะ อันนี้ค่ะยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องรับแขกของเรานะคะ ก็จะมีอะไรให้บ้างนะคะ น้องมินตา อันนี้
ก็ฝ้า
ฝ้าสเต็ปค่ะเนาะเรามีให้เนาะแล้วก็พื้นอันนี้เราปูด้วยกระเบื้องอะไรนะคะ
เจ็บค่ะ ค่ะ ลายหินอ่อนค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีบัวกันเปื้อนให้ทั้งหลังนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้น้องแป้งเจ้าของบ้านค่ะ ก็เลือกเป็นสีไม้พยุงนะคะ แล้วก็หลังนี้ค่ะ ลูกค้าก็ให้ทางเรานะคะ ติดผ้าม่านเพิ่มให้เพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ กับตัวบ้านค่ะ ส่วนสีภายในบ้านนะคะ อันนี้ค่ะก็คือน้องเลือกเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ก็จะมีความหวานๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ค่ะ เจ้าของบ้านได้สั่งเข้ามาแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องใหญ่มากๆเลยนะคะเพราะสามารถใส่โซฟาชุดใหญ่ได้เลยค่ะ
ห้อง ใหญ่มากค่ะ
แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะ เปิดเข้าไปนะคะ ยังห้องอะไรนะคะลูก
ห้องครัวค่ะ
ค่ะ เป็นประตูเปิดเข้าไปห้องครัวนะคะ ก่อนจะไปถึงห้องครัวอันนี้จะเป็นห้องอะไรนะคะ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำกันนะคะ เปิดเข้าไปเลยค่ะลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าห้องน้ำที่เราให้อะค่ะ มีสุขภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ น้องมินตาคะ เราให้อะไรลูกค้าบ้างคะลูก อันนี้คืออะไรนะคะ
ชักโครกค่ะ
ชักโครก อันนี้ค่ะ อ่างล้างหน้าเนาะ ตัวนี้ค่ะ
กระจกค่ะ
กระจกเนาะ อันนี้นะคะลูก สายชำระค่ะ สายชำระเนาะ แล้วก็จะมีเป็นฝักบัว rain shower นะคะ
ฝักบัว
ตัวนี้ให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นราวแขวนผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำทุกห้องค่ะ ก็คือเราจะปูกระเบื้องนะคะ ให้สูงถึงฝ้าเลยนะคะ ความสูงนะคะ ระดับพื้นถึงฝ้าค่ะ อยู่ที่2เมตร60นะคะ อันนี้ของน้องแป้งก็จะเลือกออกเป็นลายหินอ่อนโทนออกขาวดำนะคะ ก็ดูสวยดูหรูเลยค่ะ หลังนี้ค่ะ
ต่อไปไปชมห้องครัวกันค่ะ
สำหรับห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวที่พื้นต่างระดับนะคะ เราก็จะมีบันไดลงไปค่ะ อยู่ที่3ขั้นด้วยกันนะคะ ห้องครัวห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาดอยู่ที่4คูณ4เมตรนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับพื้นนะคะของห้องครัวค่ะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ว่าแบบกระเบื้องลูกค้าก็เลือกสีได้เลยนะคะ อันนี้ของน้องแป้งเจ้าของบ้านค่ะ ก็อยากได้เป็นโทนลายไม้นะคะ เป็นขนาดกระเบื้องอยู่ที่60คูณ60ค่ะ ปูออกมาก็สวยมากๆเลยนะคะห้องครัวนะคะ ต้องบอกว่าแบบหลังนี้นะคะ เราก็จะมีให้ลูกค้าตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานซิงค์นะคะ ก็จะมีทั้งบานคู่บานเดี่ยว บานเตาแก๊สนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ก่อเคาน์เตอร์ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอ่างล้างจานนะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ พอเดินออกมาหลังบ้านนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ ก็สามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตากผ้าด้านหลังบ้านได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมีปูกระเบื้องนะคะ มีเดินระบบไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูภายนอกค่ะ ประตู UPVC นะคะ ที่เราใช้สำหรับภายนอกก็จะช่วยกันน้ำกันปลวกกันแดดนะคะในส่วนที่เราให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีเป็นงานเทพื้นรอบบ้านค่ะ อยู่ที่1เมตรนะคะ ตัวนี้ค่ะ รอบบ้านเลย ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มก็สามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งถังน้ำปั๊มน้ำนะคะ ก็คือน้ำไหลไฟสว่างค่ะ ลูกค้าก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องนี้เป็นห้องอะไรนะคะน้องมินตา
ห้องนอนค่ะ
ห้องนอนห้องนี้เนาะมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรนะคะ ก็ห้องนี้ค่ะทางเจ้าของบ้านนะคะ ก็ได้จัดเฟอร์นิเจอร์เข้าครบแล้วเช่นกันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ก็สามารถวางเตียง 6 ฟุตนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยนะคะ
ให้พูดหน่อยดิ
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ เครื่องแป้งอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ยังมีเหลือนะคะ แล้วก็ด้านหน้าห้องนอนนะคะ เป็นอะไรนะคะลูก
ระเบียงค่ะ
มีระเบียงเนาะเดี๋ยวน้องมินตาพาไปชมระเบียงด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็น
ระเบียงค่ะ
ระเบียงหน้าห้องนอนเนาะใช่ไหมคะลูกระเบียงหน้าห้องนอนอันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขนาดอยู่ที่4 คูณ 1 เมตรนะคะ ลูกค้าก็อยู่ประมาณนี้เลย ด้านหน้าเราก็จะมีเป็นราวสแตนเลสให้นะคะ ถ้าสำหรับแบบบ้านหลังนี้ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เราก็จะมีเป็นเหล็กกล่องทาสีขาวให้ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สีดำก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ให้ค่ะ เปิดไฟตอนกลางคืนก็ด้านนอกก็จะเป็นไฟสี
ได้
warm นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองครับ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยเนาะ เราให้ราวเป็นราวสแตนเลสลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะของหลังนี้นะคะ แล้วก็บันไดค่ะ ปูด้วยกระเบื้องเราก็จะใส่เป็นจมูกบันไดกันลื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนกันนะคะ ว่าด้านบนของเราค่ะมีห้องอะไรบ้างนะคะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ พอขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้ค่ะ ด้านบนของเราก็จะมีห้องนอน2ห้องนะคะ ตรงนี้ค่ะก่อนจะเข้าไปห้องนอนนะคะ ลูกค้าก็ซื้อเป็นตู้พระมาวางไว้นะคะ อันนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพี่วินนะคะ จะพาไปชมห้องนอนห้องแรกกันเลยนะคะ เข้าไปเลยครับลูก เปิดไฟด้วยครับ โอเค
โอเคนะ
พาชมห้องเลยลูก ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือลูกค้าวางเตียงอะไรเรียบร้อยเนาะตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเตียง 6 ฟุตนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้อะไรครับ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ อันนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ห้องทุกห้องอยู่ที่ขนาด4 คูณ 4 นะคะ ก็ดูกว้างค่ะ โล่งกว้างพอดีค่ะ แล้วก็ห้องทุกห้องนะคะ เราก็จะมีเป็นหน้าต่างให้ลูกค้าค่ะอย่างห้องนี้ก็จะมีบานเลื่อนอยู่ที่2บานนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเปิดรับลมได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ต่อไปจะพาไปชมห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ
ห้องนอนห้องนี้มีอะไรบ้างคะรีวิวเลยค่ะ
มีเตียงนอนแล้วตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
ห้องนี้มีขนาดอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรนะคะ
4 คูณ 4 เมตร
เหมือนกันค่ะ
แล้ว
แล้วก็พิเศษเลยก็คือห้องนี้จะมีห้องน้ำ
ห้องน้ำ ค่ะ
เพิ่มนะคะ ตัวนี้ซึ่งในแบบของเราก็คือด้านบนของเราก็จะมีห้องน้ำ1ห้อง ด้านล่างห้องน้ำ1ห้องค่ะ
ห้อง ค่ะ
อันนี้ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่1.80 เมตรนะคะ คูณ2.50 เมตรนะคะ ห้องน้ำมีอะไรบ้างคะลูก
มีชักโครกมี
present เลยค่ะ
ที่ล้างหน้าแล้วก็มีฝักบัวค่ะ
มีอะไรอีกคะ
มี
ที่เราให้ลูกค้า
ที่แขวนเสื้อ
แล้วก็เราก็ก่อบังอายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เราก็มีที่ใส่สบู่ที่ใส่ทิชชู่นะคะ เหมือนเคยค่ะ
เบียง
ในห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าก็เลือกเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวกับดำค่ะอันนี้ค่ะ ก็จะทำให้บ้านดูสวยๆเลยค่ะ
ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
ฝนตกเนาะค่ะ
ฝนตก
ระเบียงด้านหน้าห้องนอนนะคะ
ก็
ล่างก็จะมีขนาดเท่ากันเลยนะคะอยู่ที่1เมตรคูณ 4 เมตรค่ะ
มีระเบียงเหล็ก แล้วก็เป็น
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะทั้งหลังเราก็ตกแต่งด้วยราวสแตนเลสนะคะ
ราวระเบียง อยู่ชั้นสอง
ลายของสแตนเลสลูกค้าเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ
ค่ะ
ชอบแบบไหนทางเราก็ จัดทำให้ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่พาชมบ้านแล้ว ชอบไหมคะ
ฝากผลงาน Anavin realestate ด้วยนะครับ
วันนี้นะคะหลังจากที่เราทั้ง3คนนะคะ ได้ทำการรีวิวบ้านนะคะทุกห้องทุกมุมให้กับลูกค้าได้ดูนะคะ
รีวิวบ้าน
ก็ ลูกค้าท่านใดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ที่สนใจสร้างบ้านค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะคะ สามารถทักเข้ามาคุยกับนุกได้เลยค่ะ ตามช่องทางที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ขอขอบคุณอันดับแรกเลยนะคะ พิธีกรตัวน้อยๆของแม่นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าอันนี้เป็นเทปแรกเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ใช่ไหมลูกค่ะ
ค่ะ
รอบหน้าก็จะได้ รีวิวกันเองเลยนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ